พี่น้องมากินหนักขาวน้ำกัน
เนื้อเปื่อย
เนื้อเปื่อยๆนี่ จับนิดเดียวคือเละแล้ว
กินเลย
ฝีมือใคร
เห็นคนมีว่า
ไม่
หาแม่มาอยู่ แม่มาอยู่ เหลือเป็นหมอหนึ่ง นักเล็กขโมยน้อยยา
อืม
ข้าว
แซ่บครับ
เที่เขาลงไป ไปคิดเอง
หวาน หวาน แซ่บครับพี่น้อง
แม่ให้แม่มาเอง
มันเนื้อเปื่อยนี่เห็นเนื้อเปื่อยไหม มันหล่อนออก นี่นะ นี่นะ
แทะเห็นไหมแทะ
เนื้อหล่อนออกหมดเลย
พ่อกินนะ
ให้พ่อเร็ว
ไม่ต้องหั่นก็เลยก็ได้
ครึ่งเดียวพอ ตัดแถวเท่าไหร่ มา เยอะพอละโอเค
คนทำ
ครับ
คนทำ
พ่อทำให้เรากินนะจ๊ะ
เอาเรียกอะไรดิ เอามากินน้ำผักอ่ะ
ไม่ต้องกลัวติดฟันเลย
เปื่อยเลยอ่ะ
ละลายในปาก ใช่ไหม
ใช่
เนื้อเปื่อยแซ่บค่ะพี่น้อง ตุ๋นจังว่า3 ชั่วโมง
อันบ้องอันรอคอย มันทกงามน้ำระบายพระท่านอยู่ รวมหนาอย่างเบิดเลย มีคนไทย
คำใหญ่
เฮ้ย ทำหน่อยๆเนี่ยไหม
ได้เหรอ
ใช่
ๆแม่ไปลงคลิปเรียว
ลุงคิดแต่
ทำอะไร